วิธีการทานหอยแบบ Connoisseur หรือว่าคนที่ทานหอยจริงๆแล้วเนี่ยต้องทานกันยังไง จะมีการแปะหน้าทองแบบนี้เพื่อให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นที่สุดเป็นหอยที่ที่สุดของฟาร์มเขาแล้ว ทานเสร็จแล้วไม่ใช่วางแบบนี้ no no ผิดผิด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับวันนี้นะคะ สู่ Seafood Therapy ที่ 80 Below นะคะ วันนี้อยากจะพามาดู Oyster from around the world กันเลยจาก 3 ประเทศ 3 ประเทศของเรานะคะ ที่เรานำเข้ามา 48 ชั่วโมงเท่านั้นก็คือประเทศญี่ปุ่น ไอร์แลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเลยมีทั้งหมด 12 สปีชีส์นะคะ ตั้งแต่จับจนถึงส่งมาที่ Live Tank ของเราเนี่ย 48 ชั่วโมงเท่านั้น และบอกเลยว่าเราไม่ได้เสิร์ฟแค่ความสด ขีดเส้นใต้ตัวใหญ่ๆเลยว่าเราเสิร์ฟที่ความเป็นๆของน้องเท่านั้นนะคะ ตามกันไปดูนะคะว่ามีสปีชีส์อะไรบ้างค่ะ วันนี้จะแนะนำให้ทุกคนรู้จัก Specialist ในการแกะหอยของเราว่ามีวิธีการแกะอย่างไรที่ 80 Below by Thammachart Seafood นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ขอแนะนำให้รู้จักพี่แตนของเรานะคะ แล้วก็มีหลายคนส่งไปรษณียบัตรมาถามจากทางบ้านกันนะคะว่า เอ๊ะ หอยของเราเนี่ยอยู่ใน live tank แล้ว รสชาติมันก็จะเหมือนกันหมดไปหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ในน้ำเดียวกันเอาจริงๆแล้วเนี่ยหอยเป็นนะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ในหอยตัวเองเขาเรียกว่าน้ำที่2เวลาที่น้องในร้านเนี่ยแกะหอยออกมาปุ๊บก็จะเทน้ำแรกเขาเรียกว่าน้ำที่1เนาะเทออกทิ้งก่อนเสร็จแล้วก็จะมีน้ำที่2เกิดขึ้นมา เพราะว่าหอยเป็นเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีน้ำสะสมอยู่ในตัวเอง แล้วก็จะเกิดน้ำที่เขาเรียกว่าน้ำที่2ขึ้นมา ซึ่งอันนั้นแหละค่ะ เราเรียกว่ามันคือน้ำที่อยู่ในตัวหอยจริงๆ และอยากให้ทุกคนได้ทานให้ครบทุกสายพันธุ์ เพื่อที่จะได้รู้ว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีรสชาติแตกต่างกันอย่างไร แล้วเราจะชอบทานแบบไหน ถ้าไม่รู้ถามน้องๆที่ร้าน 80 Below by Thammachart Seafood ได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยนะคะว่าแกะกันยังไงบ้างพี่แตน แล้วพี่แตนก็จะมีการเทน้ำแรกทิ้งก่อนเนาะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เวลาที่หลานทานหรือว่าลูกค้าทานก็จะได้น้ำที่2เนาะ
ใช่
อันเนี้ยเป็นตัวที่หลานแบบชอบทานมาก เป็นเรียกว่าหนึ่งในดวงใจที่ชอบมากๆ คุณฮิวโก้บูเทรซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มอันนี้นะคะจากที่ไอร์แลนด์ แล้วก็แต่จริงๆเขาเป็นคนฝรั่งเศส แล้วก็ลงทุนในฟาร์มเนี่ยทั้งฝรั่งเศสแล้วก็ที่ไอร์แลนด์ คือเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย เราเรียกเขาว่า Austa Regal Gold จะมีการแปะหน้าทองแบบนี้เพื่อให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นที่สุดเป็นหอยที่ที่สุดของฟาร์มเขาแล้ว แล้วก็เสิร์ฟ ในร้าน Michelin Star เกือบทั่วโลกเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยลองแนะนำจริงๆนะคะ Osta Regal Gold ที่ 80 Below by Thammachart Seafood ค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูกันจนจบนะคะ เพราะว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์มีของรางวัลที่ทุกคนเนี่ยต้องว้าวที่สุดแน่นอน เพราะว่าดีจริงๆ เดี๋ยวเราตามมาชิมกันนะคะว่าหอยแต่ละตัวเนี่ยจะมีรสชาติอร่อยเด็ดกันขนาดไหนยังไง และที่สำคัญวิธีการทานหอยแบบ Connoisseur หรือว่าคนที่ทานหอยจริงๆแล้วเนี่ยต้องทานกันยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณค่ะ น่าทานมากๆทุกคน น้ำใหญ่ๆ คือแบบดูน่าทานมากๆเนาะแล้วก็ตามที่สัญญาไว้จะมาสอนนะว่าเวลาการทานเนี่ยมารยาทในการทานต้องทานอย่างไรถึงจะถูกต้อง ควรจะต้องใส่ซอสอะไรทานตอนไหนยังไงนะ วันนี้เรามีทั้งหมด 12 สายพันธุ์นะคะ วิธีการทานเราจะเริ่มจากการทานหอยที่รสชาติไม่ได้เข้มข้นเท่าไหร่นะคะ ไปจนถึงรสชาติที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เริ่มต้นจากซิลีนนะคะ ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงอาเคชิจากญี่ปุ่น เวลาการทานฝรั่งเขาจะบอกว่าต้องทานแบบ slurp slurp ก็คือแบบกินเข้าไปเลย คือดูดปุ๊บเราไม่ต้องเคี้ยว แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทานคือเราจะทานทั้งน้ำและเนื้อไปในคำเดียวกัน แต่ว่าให้เคี้ยวตรงเนื้อสุดท้ายก่อนที่เราจะกลืน เพื่อจะดูว่ามันมีความหวาน ความเค็ม รสชาติเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากซีลีนก่อนเลยนะคะ ที่เป็นตัวแรกที่เราจะทานกัน น้องซีลีนเนี่ยมาจากฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงในฟาร์มแบบปิด ใช้เวลาประมาณเกือบ 3 ปีถึงจะได้น้องซิลีนขึ้นมา แล้วส้อมที่ใช้ในการทานเนี่ยก็จะเป็นส้อมแบบนี้นะคะ มี 2 แฉก โดยปกติเนี่ยทางร้านจะมีการตัดตรงนี้นะคะ ที่เป็นเอ็นไว้แล้วเพื่อให้เราสามารถทานได้เลย ช้อนขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ เราก็ทานแบบนี้นะคะ กลืนน้ำก่อน เคี้ยวเล็กน้อย เพื่อให้ได้รสชาติ เราก็กลืน เราก็จะได้ทั้งรสสัมผัสนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าน้ำที่แท้จริงของเขาน้ำทะเลที่มากับเขาเนี่ยที่ออกมาจากตัวของเขาจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไร ทานเสร็จแล้วไม่ใช่วางแบบนี้ no no ผิดผิด ต้องวางคว่ำนะคะ มารยาทคือแบบนี้ วางคว่ำไว้แบบนี้ อันนี้คือเป็นวิธีการทานแบบ original ที่สุด โดยที่เราไม่ใส่ซอสใดๆเลย ซึ่งมาถามว่ามันผิดไหม ถูกไหมยังไง มันก็ไม่ได้ผิดหรือไม่ได้ถูกอย่างไร ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน เราสามารถทานโดยการบีบน้องเลมอนเล็กน้อย ก็ได้ความหอมของความเลมอน คือมีความสดชื่นเนาะ ทำเหมือนเดิม ดีมากแค่ Fine de Claire ก็ฟินสุดๆแล้วอะนี่คือยังไม่ได้ไต่ไปถึงไหนเลยนะ คืออร่อยมากๆอะอันดับต่อไปนะคะ เราจะมาที่ Marion Oleron คือการทานแบบต่อไปคือการใส่ซอสเพิ่มเติมมากขึ้น ซอสอันนี้คือซอสมิยองเนตน้ำส้มสายชูไวน์แดงนะคะ แล้วก็จะมี red shallot หรือว่าหอมแดงสับแล้วเราก็ทำเช่นเคยนะคะ ช้อน เวลาเราทานกับมิยองเนตนะคะ พอเขาเปรี้ยวมากๆเนี่ย มันจะได้รสชาติความหวานของหอยที่มัน intense ขึ้น ว่ามันมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอีกอะ่ะ คือมันดีมาก เราเนี่ย sparkling นิดนึง Heaven สวรรค์มากๆ อันดับต่อไปก็คือเป็นการทานนะคะกับทาบาสโกหรือว่าซอสแดง คือบางคนก็จะชอบความเผ็ดเนาะ เผ็ดแบบฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ย มากน้อยแล้วแต่ความชอบของทุกคนเลย แต่คือเป็นคนที่ไม่อยากที่จะใส่ให้มันเยอะมากนะ มันจะกลบรสชาติความหวานของน้องเกินไป ทำเหมือนเดิม มันมีความเผ็ดมากขึ้น หวาน สุดท้ายก็จะเป็นการทานกับ seafood sauce บอกว่าเด็ดไม่เหมือนใครร้านไปต่างประเทศเนี่ยก็คือต้องขอพกไปด้วยทั่วทุกมุมโลกแล้ว ก็มันก็มีความกลมกล่อมเนาะ เผ็ดเปรี้ยวหวานในคำเดียวกัน อร่อยที่สุดทุกคน หอยเป็นมันมีความหวานความอร่อยแตกต่างกันมาก และอย่างที่บอกตามสัญญานะคะทุกคนเซอร์ไพรส์ของรางวัลท้ายรายการ ราคาปกตินะคะ oyster ทั้งหมด 12 สายพันธุ์ที่เมื่อกี้อ่านทานเนี่ย จากราคาปกติ 2,348 บาท พิเศษที่ 1,990 บาทเท่านั้น แล้วก็สำหรับ 10 ท่านแรกนะคะที่สั่งเซตนี้ แล้วก็ไลค์ Subscribe นะคะ รายการของเรามาทานที่ร้านรับฟรี sparkling กันไปเลย 1 ขวดนะคะทุกคน 10 ท่านแรกเท่านั้น Oyster Lover ทุกท่านวันนี้ล่ะ แล้วก็ทีมงาน Seafood Therapy ขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะคะ กับ Seafood Therapy เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน วันนี้ขอลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ รักนะ อะไร ตุ้งตุ้งตุ้ง วันนี้คือไม่ต้องนอน จริงๆ